ครับ ผมช่องชอลิฟสไลด์ออนนะที่นี่ครับรถเสียเกล้า รถหล่อเสียเกล้าต่อจากช่างยุหนองโพ รอจริง รอจริงรอจังเลยฮะ อันนี้เขาขายอยู่ตรงพีทีถนน ถนนมิตรภาพนะฮะ ขาเข้าอีสานนะฮะใครมาก็แวะได้นะครับผม ขาลงขาลง รถเหรอ โอ้โห สวยจริงๆเลยดาวครับ สีสวยมากเลยฮะโอ้ช่างยุ ด้านหน้าก็ ทรงรอรอ เอฟ ซี อะไรฮะตั้งแต่เป็นเทเลอร์ โอ้ไปญี่ปุ่น ตัวนี้สวยมาก ขากระจกก็เป็นอ้วนผอมทรงญี่ปุ่นแท้ ขาแท้เลยนะ ขาแท้นะ แต่ก่อนแต่ก่อนเขาเอาไว้ตรงนี้นะ ขยาย แปลงแปลง หมวกช่างเอ็มตีระเบิด หล่อมากน้อง ก็ รีวิวคร่าวๆนะเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเขา เดี๋ยวก็รถเรา อะไรเต็มแล้วครับมาก็แวะได้ครับผม ตรงข้ามพีทีนะครับผมขาเข้า ขาเข้าอีสานนะ ลงเขาสะพาน ทางด่วนลงมาก็ชะลอซ้ายมือได้เลย หลอดชนะ วันนี้จะไปครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ